Surin Six Sense สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Surin Six Sense สัมผัสที่ หก ของคนสุรินทร์และตอนนี้ก็อยู่กับศูนย์นันทาภาคเพียรหรือเซนนีโมอีกเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเซนนีโมในรายการ Surin Six Sense กันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่หายกันไปนานนะคะ ตอนนี้เรากลับมาแล้วค่ะ เรากลับมาพร้อมกับช่วงของการแนะนำร้านอาหารใหม่ๆ เมนูเด็ดๆ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะเซนนีโมมีร้านอาหารบรรยากาศน่ารักสบายๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ และที่เซนนีโมยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือร้าน Just a Little ค่ะ หลายคนนะคะอาจจะเคยได้ยินชื่อหรือว่าอาจจะเคยมากันแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษค่ะเซนนีโมจะพาคุณผู้ชมนะคะ มารู้จักกับเมนูที่ขึ้นชื่อของร้านนี้กันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาดูกันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเซนนิโมก็อยู่กับเจ้าของร้าน Just a Little ค่ะ นั่นก็คือพี่มุกแล้วก็พี่โอค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
ค่ะร้านดูน่ารักโรแมนติกมากๆเลยนะคะเอ่อพี่มุกกับพี่โอมีแรงบันดาลใจในการคิดคอนเซปต์ทำร้าน Just a Little นี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะเริ่มแรกเลยตอนที่เรามาเปิดร้านนี้อะค่ะความตั้งใจจริงๆคือต้องการทำร้านแบบเล็กๆเอาแค่เล็กๆแล้วก็ให้บรรยากาศมันสบายๆเหมือนกับว่าเรามาบ้านเพื่อน
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เลยสื่อความหมายออกไปแทนตัวร้านให้ลูกค้ารู้ไว้ตั้งแต่แรกเลยว่าแค่ร้านเล็กๆ
ค่ะเล็กๆโอ๊ยแต่ไม่เล็กนะคะนี่คือใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะทำไปเรื่อยๆจากเล็กๆแล้วก็ค่อยๆขยายไปค่ะ
ค่ะแล้วที่เห็นนี่คือมีเป็นกี่ส่วนนะคะแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ
ถ้าเริ่มแรกเลยค่ะที่บ้านจะมีอยู่แค่สามส่วนก็คือในส่วนของบาร์น้ำเอ่อซึ่งบาร์น้ำนี้ที่เราเรียกว่าบาร์น้ำก็เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ที่เรียกว่าบาร์น้ำก็เพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนของบาร์น้ำบ้านเราจะไม่ได้มีแค่กาแฟนะคะจะมีเป็นเครื่องดื่มที่หลากหลาย
ค่ะ ค่ะ อื ม
รวมๆกันหลายๆอย่างก็เลยเรียกว่าบาร์น้ำ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คนนี้ก็คือพี่มุกนี่เขาจะดูแลในส่วนของบาร์น้ำ ถ้าตัวเองก็จะดูแลในส่วนของอาหารขนมอะไรเงี้ยค่ะ จะแยกกันดูแล
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามาที่ร้านนี้เข้ามาในบาร์น้ำก็จะเจอพี่มุกอยู่เป็นประจำเลย
อือหือพลาดไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
ค่ะ <laughs> ค่ะ พอเป็นส่วนที่สองก็คือเราเรียกว่าส่วน outdoor outdoor นี่เราให้ให้ลูกค้าได้นั่งชมบรรยากาศ
ค่ะ
ตอนแรกตั้งใจไว้ว่าให้เป็นแบบสวน
อืมค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็เริ่มเขียวขึ้นเรื่อยๆจากต้นเล็กๆค่ะแล้วก็ส่วนที่สามเป็นส่วนในบ้านค่ะ
ค่ะ
ในบ้านนี่ก็เหมือนจริงๆคราวนี้ก็จะเหมือนกับมาบ้านเพื่อนเลย เพราะว่าเราจัดไว้มันนั่งได้แค่กี่โต๊ะนะคะ
อืมค่ะ
ประมาณหกโต๊ะ
อ๋อ
ค่ะ มีอยู่หกโต๊ะค่ะใช่ค่ะ
ดูอบอุ่นเลยนะคะ <chuckles>
เวลาลูกค้าเยอะๆก็จะดูแบบอบอุ่นอบอุ่นเหมือนแบบเพื่อนมาปาร์ตี้กัน
อ่า เฮฮาค่ะ
ค่ะ แล้วพอทำไปสักพักนึงค่ะ ลูกค้าเริ่มเริ่มมาเยอะ ไม่ค่อยมีที่นั่งในร่ม เพราะว่าตรงข้างนอกถ้าเป็นตอนกลางวันก็จะร้อนนิดนึงค่ะ
มันจะร้อนค่ะ
ก็เลยทำส่วนห้องกระจกเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ ก็จะเป็นส่วนห้องกระจกเพิ่มขึ้นมาก็ตรงนั้นจะสวยตอนกลางคืน เพราะว่าข้างหน้าเราจะมีไฟค่ะ ลูกค้าก็จะนั่งเหมือนบางทีก็มาดินเนอร์กัน
อืม แบบโรแมนติกเลย
ใช่ใช่มีอยู่สามโต๊ะค่ะ ไฟสลัวสลัวนิดนึง
อ่า ค่ะแล้วร้านนี้คือเวลาเปิดปิดนี่กี่โมงคะ
ประมาณสิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มค่ะ
เปิดทุกวันเลยไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ
อ๋อ ค่ะ และเราก็ได้สัมผัสถึงแรงบันดาลใจของบ้านจัสกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เราจะมารู้จักกับเมนูที่ขึ้นชื่อของร้านนี้กันค่ะ เริ่มกันที่เมนูจานแรกเลยค่ะ
ค่ะ จานแรกอันนี้ของที่ร้านนะคะ ก็คือพิซซ่าหน้าผักโขมค่ะ จริงๆแล้วพิซซ่าของที่ร้านเนี่ยมีทั้งหมดสองหน้า
ค่ะ
ค่ะ ก็คือพิซซ่าฮาวายเอียน แล้วก็พิซซ่าหน้าผักโขมตัวนี้แหละค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้ที่เลือกเอาตัวนี้ออกมานำเสนอก็เพราะว่าพอเราออกเป็นพิซซ่าหน้าผักโขมมาค่ะ ลูกค้าสั่งทานเยอะมากน่าจะเป็นที่ตัวแป้งที่มันบางกรอบพอทานเข้ากับผักโขมแล้วมันเข้ากันได้ดี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่สองค่ะ
ค่ะ จานที่สองนี้เป็นเมนูยอดนิยมของอาหารกลางวันของทางร้านเลยค่ะ อ่า คือเมนูหมูกรอบทอดน้ำปลา
ค่ะ
ตัวนี้เอ่อเป็นความชอบของตัวตัวเองนี่แหละค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบทานอะไรกรอบๆเค็มๆค่ะ
ค่ะ อืม
ถ้าทานคู่กันกับพริกของที่ร้านนี้จะแซ่บพอดีลงตัวค่ะ
อย่างที่สามค่ะ
ค่ะ อย่างที่สามนี่คือมาม่าหม้อไฟค่ะ มาม่าหม้อไฟนี้ก็เป็นอาหารที่ยอดฮิตอีกเหมือนกัน คือถ้าเกิดว่าเรามาช่วงกลางวันคนเยอะๆเนี่ยเราจะเห็นลูกค้าสั่งกันเกือบทุกโต๊ะเลยจะมีวางอยู่ทุกโต๊ะเลย
อืม
ตัวนี้ทางร้านจะทำให้พิเศษก็คือว่าปรุงปรุงเพิ่มให้รสชาติมันจัดจ้าน
ค่ะจัดว่า
แซ่บ จัดว่าแซ่บค่ะ
โอ้โหสุดย ยอดมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเออเห็นว่าที่ร้านนี้มีเมนูเด็ดเมนูไฮไลท์ด้วยคืออะไรคะ
อ๋อ ค่ะเมนูเด็ดไฮไลท์ the best of the best ของที่ร้านเลยค่ะก็คือแพมหาสมุทรค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อหน้าตาเป็นยังไงคะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะและนี่ก็คือเมนูไฮไลท์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาแล้วค่ะแพมหาสมุทรค่ะ
ค่ะ
อันนี้คืองานอลังการของที่ร้านเลยเพราะว่าทุกวันเราจะไปเลือกกุ้งตัวใหญ่ๆใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเลือกได้ปูก็เหมือนกันทุกอย่างในจานนี้ก็คือว่าเน้นความอลังแรงบันดาลใจก็คือมาจากว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะที่เขาฮิตทานกุ้งถังกันที่กรุงเทพ
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของที่ร้านอีกเหมือนกันว่าคือเราอยากให้ที่สุรินทร์มีอาหารทุกๆอย่างที่เหมือนกับที่กรุงเทพเขามีโดยที่เราไม่ต้องเดินทางกันไกลถึงที่นู่นก็มีให้ทานที่นี่ทุกอย่างเลย
กรุงเทพอืม ค่ะ
ตัว ตัวอาหารทะเลนะคะเราจะเอาไปทอดก่อนทอดให้มันกรอบให้มันมีความหอมเพราะว่าอาหารทะเลอย่างกุ้งปูอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าทอดแล้วมันจะหอมกว่าเดิมเยอะมากแล้วก็เอามาคลุกกับซอสที่เป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้านเองค่ะจะให้รสชาติเค็มๆมันๆหวานๆนิดนึงถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
ใครชอบทานอาหารทะเลอยู่แล้วเราก็เตรียมตัวนี้ค่ะน้ำจิ้มทะเลไว้ให้ด้วยก็คือครบรส
อันนี้ก็มีกุ้งมีปูมีหอยด้วยใช่ไหม
มีปูมีหอยค่ะมีหอยหอยหวานหอยตลับแล้วก็ปลาหมึกตัวโตค่ะ
อืม อ๋อ ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะแต่ว่าที่ร้านนี้นะคะก็ไม่ได้มีแค่อาหารคาวอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้อันนี้เราพูดไปคนเดียวมานานแล้วเดี๋ยวให้พี่มุกค่ะพูดถึงเรื่องน้ำกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะต่อไปจะเป็นเมนูเครื่องดื่มนะคะ
ค่ะ
ค่ะอาหารคาวจัดว่าเด็ดแล้วนะคะเรายังมีเมนูเครื่องดื่มอีกค่ะมีอะไรบ้างคะพี่นุช
อย่างแรกนะคะจะเป็น
อย่างแรกเลยค่ะ
Just Coffee ค่ะ เป็นเมนูกาแฟสไตล์ไทยที่ทางร้านตัดช็อตกาแฟออกมาเสร็จแล้วจะไม่ได้เทใส่แก้วเลย เนื่องจากกาแฟมันมีความร้อนค่ะ เราจะนำกาแฟไป shake เพื่อให้ลูกค้าดูดคำแรกแล้วเย็นเลย
คือพอเชคแล้วแบบมันจะได้เป็นรสชาติกาแฟแบบเต็มๆเลยค่ะไม่ไม่เจือจางกว่าน้ำแข็ง
อย่างที่สองค่ะ
เมนูที่สองค่ะ ชื่อว่า Just Island นะคะ เป็นเมนูอิตาเลียนโซดาที่กลิ่นจะออกคล้ายๆลิ้นจี่ค่ะ แต่ว่ามีสีฟ้าแล้วก็มีกลิ่นมิ้นท์เล็กน้อย เพิ่มความเย็นเข้าไปอีกด้วยไอศครีม fruity แล้วก็เพิ่มความกรุบกรอบให้กับลูกค้าเวลาลูกค้ารับประทานจะมีเม็ดบุกใสอยู่ด้านบนค่ะ
นี่นะคะเห็นหรือเปล่าเนาะเม็ดบุกใสนี่เนาะ
อันนี้อันนี้อร่อยมากเลยบางทีลูกค้าก็จะชอบเพิ่มเพิ่มเฉพาะเม็ดบุกเพราะว่าเม็ดบุกมันแบบกรอบๆแล้วพอมันรวมอยู่ในน้ำมันหวานๆนิดนึงใช่
โอ้ยไอศครีม มันจะเข้ากันเลย อ๋อโอเคค่ะอย่างที่สามค่ะ
ส่วน อย่างที่สามนะคะจะเป็น เมนูสตรอเบอรี่ชีสเค้กปั่นค่ะ เรานำชีสเค้กแล้วก็สตรอเบอรี่มาปั่นรวมกันเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมนะคะ รสชาติก็จะออกหวานๆเปรี้ยวๆนิดหน่อย
อันนี้ต้องแอบอวดนิดนึงค่ะ ก็คือว่าปกติแล้วตัวเองเป็นคนทำเค้ก แต่พอมาอยู่ที่ร้านนี้แล้วเมนูค่อนข้างหลากหลายเลยไม่ค่อยมีเวลาทำเค้กแต่ว่าก็ได้มาทำการ
อืม
featuring กันด้วยเมนูน้ำเนี่ยค่ะ ด้วยการที่ทำขนมขึ้นมาแล้วก็เอามาเป็นเมนูน้ำ ตัวด้านบนนี้ก็คือจะเป็นชีสเค้กสูตรทางร้านที่ทำขึ้นมาเอง
อืม
มาถึงเมนูสุดท้ายใช่
ตัวท็อปค่ะ
ตัวนี้ห้ามพลาด ห้ามพลาดเด็ดขาด ตัวนี้คือ top ที่สุดในร้านเลย คือ
Double choc cookie brownie ค่ะ จะเป็นช็อกโกแลตปั่นค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยซอสช็อกโกแลตสูตรทางร้าน แล้วก็ซอสคาราเมลค่ะ ด้านบน top ด้วยบราวนี่แล้วก็ cookie and cream ค่ะ ซึ่งบราวนี่ก็เป็นพี่โอทำเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่แล้ว อันนี้ อันนี้คอนเซปต์ของเราคือเน้นเลอะ ยิ่งเลอะยิ่ง
ยิ่งอร่อย
ยิ่งเยอะประสบการณ์ค่ะ <laughs>
โอ้ อันนี้นะคุณผู้ชมเลียได้เลยนะเนี่ย
ใช่ ใช่ บางทีแบบมีน้องๆทานนะคะ
คือ
มากันเป็นกลุ่มเนี้ย ทานแบบเกลี้ยง นึกว่าล้างจานมาให้ก็มี
โอ้โหคือสะอาดเลยค่ะ
ใช่
เอ่อเราไม่ได้มีเมนูแค่นี้นะคะยังมีอีกค่ะคุณผู้ชมมีอะไรคะพี่โอ
นี่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ ที่ร้านมีมีอะไรเยอะมาก ก็คือว่าเดี๋ยวต่อไปหลังจากน้ำนี้ เดี๋ยวเราไปชมเมนูขนมหวานของที่ร้านเลยค่ะ
ไปกันเลย ค่ะแล้วก็มาถึงเมนูสุดท้ายของวันนี้ค่ะพี่โอคืออะไรคะ
ใช่ค่ะเซตสุดท้ายที่วันนี้เราจะนำมาเสนอนะคะ ก็คือเมนูของร้อนหรือขนมหวานปิดท้ายวันนี้นำออกมาสองเมนูค่ะ
ค่ะ
ก็คือเมนูแรกนะคะ นี่คือเค้กกระทะร้อนค่ะ เค้กกระทะร้อนนี่คือเราจะจัดเสิร์ฟแบบว่าให้กระทะร้อนจะจัดเลย แล้วก็วางด้วยขนมปังแล้วก็เค้กอุ่นๆของทางร้านนะคะอ่าพอแล้วก็ราดด้วยนมค่ะ ให้กระทะเดือดปุดๆเลย พอเวลาเราทานก็คือตักจากข้างบนค่ะ ลงข้างล่างได้แต่ละชั้นแต่ละชั้นลงมารวมกันให้รสชาติจะพอดีพอดี
กลมกล่อม
ใช่ค่ะ แล้วก็เมนูสุดท้ายที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือเมนูน้ำแข็งใส
ค่ะ
ต้องขอบอกว่าเป็นน้ำแข็งใสสไตล์ไทย เพราะว่าเเมนูนี้ของเราก็คือใช้ซอสที่มีความอมเปรี้ยวอมหวานแบบที่คนไทยชอบทานค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ top ข้างบนด้วยผลไม้ที่เราอยากจะให้มันเป็นเหมือนกับสวรรค์ของคนรักผลไม้เลย เพราะว่าเราใส่ผลไม้ไว้หลายอย่างมากๆ ทั้งสตรอเบอรี่
ค่ะ อืม
กีวี กล้วย แล้วก็ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่หลายๆตัวเลยค่ะ แต่ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าใครจะมาทานเมนูนี้คือต้องชวนเพื่อนมาเยอะๆ อาจจะทานไม่หมดได้ค่ะ
ค่ะ มาคนเดียวนี้ไม่หมดแน่นอนเลยค่ะคุณผู้ชมมากันเยอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือเมนูที่พลาดไม่ได้นะคะสำหรับหน้าร้อนนี้ของร้าน Just a Little ค่ะ ต้องขอบอกเลยนะคะว่านี่ก็คือเป็นแค่เพียงเมนูส่วนเล็กๆของทางร้านเท่านั้นนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่เคยมาแล้วนะคะเซนนิโมแนะนำว่าให้มาอีกค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะคะเซนนิโมบอกเลยว่าต้องมาให้ได้ค่ะค่ะสำหรับเพื่อนๆหรือว่าลูกค้าที่ยังไม่เคยมานะคะ เดี๋ยวให้พี่โอแนะนำนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยมานะคะ ร้านเราหาง่ายมากๆเลยค่ะเกิดถ้าเกิดว่าคุณเคยมาตะวันแดงนะคะ ขับตรงมาร้านเราอยู่ถนนเส้นเดียวกับตะวันแดงค่ะ ขับตรงมามองทางขวาไว้นะคะ จะมองเห็นร้านเล็กๆ ที่มีต้นมะยมต้นใหญ่ๆ อยู่หน้าบ้านค่ะ
ค่ะ
อนอกจากจะฝากร้านแล้วเราขอฝากนิดนึงค่ะ ขอฝากเพื่อนๆที่ยังไม่เคยดูว่าเมนูมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ดูพอเป็น guideline ฝาก Facebook ของทางร้านด้วยนะคะ เข้าได้ที่ไหนนะคะพี่มุก
เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะ slash just a little สุรินทร์ค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่มุกแล้วก็พี่โอมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการ
ค่ะ
Surin Six Sense ของเรา มาแนะนำเมนูน่าทานให้เพื่อนๆได้มาลองชิมกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วในเทปหน้านะคะเซนนิโมจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา เน็ตเฟอร์นิเจอร์ ราคาเน็ตเน็ตต้องเน็ตเฟอร์นิเจอร์ และขอขอบคุณ เมืองช้างบุ๊กเซ็นเตอร์ อาหารสมองของคนทุกวัย by เมืองช้างบุ๊กเซ็นเตอร์ Surin Six Sense